สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องเกมเก่านะครับ วันนี้ซื้อมาเยอะมากเลย ซื้อเนียไม่ได้นะครับโอ้วันนี้เสียใจมากเลย เลยซื้อมาเต็มที่เลยครับ เดี๋ยวเรา ต้องรีวิวเครื่องนี้ก่อนนะครับแฟน Mini Famicom นะครับดูนะครับ Mini Famicom ถ้าทางจะเล็กหน้าดูนะครับ มี 30 เกมอยู่ข้างในนะ นี่เกมทั้งหมด ลองดู โอเค เนี่ยก็กล่องต่างๆ ก็จะเป็น HDMI นะครับ HDMI ในการเชื่อมต่อทีวี แล้วก็ไฟก็ผ่าน USB ผ่านคอมก็ได้หรือเขาก็มีน่าจะมีปลั๊กอยู่ข้างในนะก็เขาเขียนอย่างนี้ ใช่ใช่ใช่ นี่ก็ข้างกล่องนะดูให้เต็มตา จ้าจ้า จ้า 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 ใช่ไหม มาแกะกล่องนะเสียเวลาเสียเวลา แกะปึ๊บ เอายังนะยัง แข็งจัง โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ My Nintendo นะครับ ไว้ที่หลัง เดี๋ยวค่อยอ่าน เฮ้ยนี่ไงเราเจอพระเอกของเราแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวแม่ง ถ้าคุณผู้ชมครับดูนะครับ โคตรเล็กอ่ะ เล็กมากอ่ะ ถ้าฝ่ามือเลยเนี่ยดูดิ เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวพังโคตรเล็กอ่ะ แกะกัน ช่องโห โบราณมาก อ้าว เดี๋ยว เอา <laughs> ขยับ ที่เปิดฝาตลับไม่ได้นะครับกับ นี้ปุ่มเวลาเราดันไอ้นี้ปุ๊บเข้ามาตรงนี้ แผ่นเกมตลับที่เราเสียบมันก็จะได้ออกมา ขยับไม่ได้นะสองตัวนี้ อันนี้ power on power off ขยับได้ ปุ่ม reset โอเคปกติแล้วก็ Family Computer นะครับหรือชื่อย่อเรียกว่า Famicom นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็เป็น HDMI out แล้วก็ไอตัวอะแดปเตอร์ก็ผ่าน USB จ่ายไฟ ก็ เล็กดีนะ เดี๋ยวเรามาดูจอยนะมาดูจอย นี่จอยอะไรอ่ะอ๋อนี่จอย2นะครับก็ มีไม้ตาม original เขาเลยนะครับลองดูนี่จอย โอ้โห ใส่ กึ๊ก ใช่ไหมถูกต้องโอเค งานหนึ่งจอยเพนใน Player 1 เอาหลุดง่ายจัง นี่จอย Player มันก็มีกลุ่ม Start Select สมมติว่าจอยเพนหนึ่งจะคุมหมดทุกอย่างนะครับ การเล่นก็ <laughs> อย่างนี้นะนี่อันนี้นี่ผมนะเนี่ยคนเล็กเลย น่ารักอ่ะ โอ้โห โหนี่เวลาเล่นเกม Street Fighter เหมือน ฮัลโหลคลิป อ่ะ เราเก็บของเก็บให้เรียบร้อยกันเดี๋ยวค่อยเก็บคืน นี่ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วไอ้นี่มันหลวมๆมันเนี่ยมันหลวมๆเว้ย อันนี้แน่นดิ นี่แน่นของจอยเพย์2รู้สึกเขาทำออกมา หลวมเกินนะครับเนี่ย ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ หลุดง่าย เนี่ยหลุดยากแน่นแน่นแน่น เห็นไหมนะทั้งมันนี่ก็สวยงามเดี๋ยวมาดูของอย่างอื่นก่อนเดี๋ยว มีอะไรอีกนะ สวัสดีจ้าแกะไงไหมเนี่ย ฮัลโหล อ๋อเนี่ยเราเจอวิธี ปึ๊บของที่มีแถมมาให้ก็มี HDMI นะครับสาย HDMI กี่เมตรนะน่า จะเมตรหนึ่งนะครับ HDMI เอา แล้วก็ โอ้ไม่มีอะแดปเตอร์ให้จริงด้วยก็เป็น หัว USB ปกตินะครับอะแดปเตอร์น่าจะใช้ของiPhone น่าจะได้นะครับคิดว่าเดี๋ยวต้องไปอ่านว่า ต้องไปอ่านในกล่องเนี่ยมันจะมี เขียนเนี่ยครับมันบอกว่า5 วัตต์ 1.0 แอมป์ไม่ใช่ดิ5 โวลต์ขอโทษ5 โวลต์ 1.0 แอมป์ 5 วัตต์นี่คือตัวปลั๊กที่ต้องใช้พลังงานต้องตามค่านี้เลยนะอย่าต่ำเกินไปอย่าสูงเกินไปถ้าสูงเกินไปก็ ก็ ไม่รู้นะ <laughs> ก็ไม่รู้สิ <laughs> เครื่องไม่ระเบิดมั้งโอเคอ่ะเก็บของให้เรียบร้อยรอเสร็จละ ส่วนด้านนี้ โอ้โหแต่มันน่ารักมากอ่ะ ก็มีทั้งหมด30เกมนะครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวโชว์เล่นดูว่า มียังไงข้างในเป็นอะไรมั่ง งั้น ก็จบการรายงาน ไม่สิจบการรีวิวเพียงเท่านี้สำหรับ Family Computer หรือไม่ก็ Mini Famicom นะครับเดี๋ยวเจอกันกล่องต่อไปนะครับ บ๊ายบาย